อ๋อบาเลตดูบอลทางของผมตาย โอ้โห จังหวะนี้จังหวะนี้อุ้ย โอ้โห
My weakness comes and goes.
อืมส่วนตัวผมนะครับเวลาเจอแคนรูป PB แล้วมียศดาวอยู่ในแคนเยอะๆเงี้ยรู้สึกว่าเขาขลังมากเลย <laughs> คือแบบเหมือนยังไงจะบอกไงดี <laughs> แค่เห็นก็วันๆแล้วนะครับยังแบบไม่ทันได้เล่น <laughs> อุ้ยอุ้ย โอ้ แล้วแบบโคตรตึงครับผม
ปล่อยปล่อยยาวแล้วก็พอแล้ว
ตายไป
เดี๋ยวไม่เอเลย
โอ้โหระเบิด อือหืออีกลูก เฮ้ยเหมือนบนมาพี่ โอ้เอก็ลง
คนที่พี่
บนเข้าบนเข้า
บนบนเข้าบนเข้าบนเข้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
สามแยกไว้
โอเคโอเคพี่ผมผมดูสามแยกกับเอให้เอคาดเลย ผมเมื่อกี้แบบระเบิดบนโคตรเยอะครับ เขาปา combo อะพี่ปาบนด้วยปาตรงหลุมมาบนด้วย เกือบหนีไม่ทันเมื่อกี้ <laughs> เกือบโดน combo ระเบิดสูตร เอาเรื่องว่ะแบบ นี่นี่คือมือแบบมือสั้นๆเลยนะ <laughs> พอเจอ แค่รูป PB ยศดาวรู้สึกหวั่นๆนะ อันนี้มันเป็นแบบเพราะส่วนตัวผมเลยนะไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เป็นไร คือแบบสีแคนกับสีหยดเขาเข้ากันมากเลย จริงๆผมชอบมากเลยนะ เมื่อก่อนผมเคยมีแคนรูป PB ด้วยนะครับแบบเป็นแคนที่ที่ทำเองเลยนะ เวลเจ็ดเวลแปดแต่ว่า ไม่รู้อยู่กับไอดีไหนครับลืมไปละ เฟอร์เผลอนี่ไม่ไม่ได้ย้ายเซิร์ฟมาด้วยนะแบบเฮ้ยเอแทน เฮ้ย เพราะว่าตอนย้ายค่ายอะเหมือนแบบต้องย้ายแคนด้วยผมไม่ได้ไปย้ายมั้ง หลังแท่นเอวไม่รู้อะ ไม่ชัวร์เลยครับ
สามแยก
เฮ้ยระวังโยกกลับขึ้นขึ้นบนนะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าลงผมบอก
บนเข้าบนเข้า
โอเคโอเค ถ้าถ้าถ้าวิ่งเยอะบอกนะพี่ ไม่อยากปล่อยเอ เฮ้ย เฮ้ยขึ้นบนขึ้นบน เสียงวิ่งห้องลับเลย กลัวเลย เฮ้ย สวยครับ โอ้ my god เออรู้สึกได้เลยว่าผมเล่นเก่งๆว่ะ <laughs> ตึงเป็นเล่นไปนะครับประมาทไม่ได้
ใกล้ยาวเลย
คือแค่เห็น <laughs> แค่เห็นแขนกับยศเขาผมก็หวั่นแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยพี่ขอโทษน้องยิงไม่โดน เฮ้ยไม่ใช่ผมขอโทษพี่ยิงไม่โดน
เอดีกว่า
พลาดเลยเมื่อกี้โหแบบ โอ้ยเกือบได้ยิงฟรีตาย โคตรพลาดอะแบบเขาหันหลังให้แล้วผมยิงไม่โดน โอ้โหเจ๊ สุดจี๊ด ยิงมาโดน โอ้โห นี่ฮะถ้าไม่ใช่ตัววิกเนี่ยเมื่อกี้ผมน่าจะตุยไปแล้วนะ <laughs> ระเบิดมาอย่างเงี้ย
โอ้ยยาวเลย
หลุมตายเฮ้ยหลุมบนนี่ตัว
ยาวตายยาวตาย
ล่าสุดอยู่อยู่ตรงหลุมอะพี่
แท่นตัว
ใช่เหรอลงแทนเอ้ยบนเข้าโอ้ my god เจอพี่ อุ้ย เฮ้ยเม็ดเดียวใช่ไหม โอ้โห โคตรโหด โอ้ เจอปีศาจ อยู่ใช่ไหมเนี่ยเรา โคตรคมครับ
สวย
เฮ้ยหน้าต่างซ้ายสุดตัวหนึ่งพี่เฮ้ย
ยาว
ไม่ใครยิงผมวะ
เดี๋ยวอากาศก็ได้นะ
เดี๋ยวแบบนะพี่
ยาว ได้เจอ
เดี๋ยวปาระเบิดสู่น้ำเขียวให้
เกือบ
สวย ปาน้ำเขียวไปแล้วเฮ้ย คงเอ
โค้งตัวหนึ่ง
เฮ้ยระเบิด คงเอตาย เฮ้ย ยิงไป จังหวะเขาแวบพอดี
พอเอเอ
มาพี่ ระวังเอลง
แค่โลกี
โอเค
อุ้ย
เฮ้ย
เป็ดสวยครับ
โอ้เอาเรื่องครับผม โอ้
All right, let's move out.
โคตรตึง <laughs> โอ้ my god ผมเกิดจังหวะสองมันมันวิ่งมาไม่ทันตอนแรกอะพี่
ยาวตัวหนึ่ง กลับบ้านไปเลย
ตอนหนึ่ง เดี๋ยวปาดเปิดสุดให้สวย เฮ้ยรอไปพี่ สามสองหนึ่ง ปาน้ำเขียวไปแล้ว ยาวมี
ยาวกลับบ้านไปเลย
โอเคเนาะ ผมยิงไม่โดนอีกแล้วอะไรวะเนี่ย <laughs> มันเกิดอะไรขึ้น เหมือนถูก nerf โอ้ เฮ้ย โอ้พี่ดิผม first shot คือแบบไม่โดนเลยอะ โอ้เขาอยู่นิ่งผมยิงไม่โดน
อะไรแบบ
เออ ดีนะนะไอ้วิกเด้งไม่งั้นตุยไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> แล้วสามสามเม็ดถึงโดน
ยาวยาว
เฮ้ยบนบน เหมือนจะโดนระเบิดสวยครับพี่
แท่น
โอ้ my god
แท่นมีสีไฟไหมพี่ แท่นตัว ใช่ใช่ ไปอันแรก
ตายเฮ้ยบนมาครับ มาไว้ ค่อยๆจูนก่อนผมต้อง <laughs> ค่อยๆปรับตัวก่อน โอ้ฝากด้วยพี่ผม ไม่เอาอะไรแล้ววันนี้
ไปบนเข้า
เฮ้ยเข้าไปแล้วตายครับ โอ๊ยโอ้โห บน ขอโทษพี่ไม่ได้นะ เลือดหมด สวยครับ เอาเรื่อง โอ้แบบแบบมาปรืด เลือดผมโอ้โหหาย หายไปเกือบหมดหลอดนะครับแป๊บเดียวเท่านั้น พลังของ ที เจ็ดเจ็ด นี้ โหดเกินปุยมุย อุ้ย คม โอ้ คมเกินพี่ เอส ซี แลนสี่
ยาวบาร์พี่
<laughs> บนหลุมเอ้า
อุ้ย โดนได้ไงวะ
โค้ง
นั่นนี่พี่โดนได้ไงวะ
โค้งเลย
ช็อตฟลุกช็อตฟลุก
ยาวบาเลตพี่
อ่าคอกหนึ่งครับ เหมือนเหมือนจะมาเอบนนะพี่ ไม่ชัวร์นะ อาอาจจะโดดแทนได้ครับ
ยาบานะยาบานะ
โอเคเนาะ
นั่งส่องแบบ
รับทราบครับ
แท่นระเบิดแท่นสโมกแท่น
เฮ้ยสโมกเอสองลูก
เข้าแท่นเข้าแท่นแล้วที่วางแท่น
โอเคพี่ ยาวบาเลตหนึ่งใช่ไหม
แท่นจะลง ระเบิดเยอะระเบิดแท่นเยอะ
เดี๋ยวน่าจะมีตบยาวตัวหนึ่งพี่
แท่นเนียนตัวหนึ่งนะเมื่อกี้มันไม่ออกมา
พี่พี่ระวังยาวนะ
อุ้ยเอบนนะ
เฮ้ยบนเข้า โอ้ เฮ้ยโดนสามแยกพี่ผมขอโทษเลยยิงไม่โดน <laughs> ไปแล้วโดนสามแยกไปแล้ว sorry ครับ
เข้าบักแล้วเข้าบักแล้วบักสอง
<sighs> โอเคพี่
เฮ้ยที่วางตัวหนึ่งที่วางเอตัวหนึ่ง
รับทราบครับ โทษเลยว่ะพี่
รอรอรอ
Bomb has been planted.
ขอโทษเลยครับ ยิงบ่โดน
บักตัวหนึ่งบักตัวหนึ่ง
อื้อหือ
ห้องเอ
คือถ้า first shot ผมไม่โดนแบบ ตุยเลยอุ้ย โอ้สวยแล้วพี่ very nice ครับผม very nice ไทย
เขา
คือโอ้โหพอ
ไปไหน
จังหวะแรกผมพลาดนะคือไม่มีโอกาสได้แก้ตัวเลย ตุยทันที ว่าตาย
เชียววะ
<laughs> ถือว่าเป็นการ <laughs> ตัด ตัดอาวุธหนักก่อน โอ้โห นี่ครับความว่องไวของตัววิกทำให้ฉันรอดจากระเบิด ได้แบบปาฏิหาริย์ <laughs> ในหลายๆครั้งด้วยนะ คนเข้า <laughs> โดนโดดแทนนะพี่
โอ้โห
เขียวเล็กสองตัว
โอ้เดี๋ยวนะเขาอยู่เขียวเล็กคนคนเมื่อกี้คือแบบหลุดมาคนเดียวเลยนะ มาไวมากคนเมื่อกี้ ผมรอช่วยบนอยู่
อุ้ย
อ๋อบาเลตดูบอล <laughs> เนี่ยแหละ ทางของผมตาย เฮ้ย โอ้โห จังหวะนี้จังหวะนี้อุ้ย <laughs> โอ้โห ยุทธการ <laughs> กลยุทธ์ใหม่บาเลตดูบอล <laughs> หลักสูตร sniper คุมไอบนมาอย่างนี้ผมไม่ได้เดินเลยโอ้ยเกิน